คอยจีถามจากควาเจริญบ่นเนี่ยที่สุดของความเจริญอยากได้วะโอ้ยอย่าว่าจะอยากได้เลยนอนยังฝันเลยอยากได้นะอยากมีแบบนี้นะอยากได้เฮ็ดจังไหนก็ปัจจุบันนอนกับสิวากันอีกแล้วนะสิวา่าวเบียดว่าเสียดบ้านเจ้าของกูแม่นกันใส่ต้านน่นคือคั้งได้เหวินหะอ๋อตัวโอ้โอมีล่อได้บาบูมีล่อได้มีล่อได้ข้างนอกนความเจริญเลยกับความเก่งในการก่อสร้างบาบูคือความสามารถเนาะ มีความหูมีความฉลาดเจ้าคิดบึงทำประยืนอยู่นี่บ๊วยอะไรยืนนี่มันสูงโพดยับมาพี่ยับมาพี่ยับมาตรงกลางพี่บ่าวแจ๊สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บาโบอยู่ที่นี่เลยพี่น้องเอลยนะครับมากครับบ่าวแจ๊บบาวแจ๊บาแจ๊บมายังอันนี้มายังอันนี้เจ้าบึงรู้มายังนี่หันโอ้โหต้นทั้งสูงทั้งอลังการเนาะบาโบป๊อดอุ้ยเสาต้นหนึ่งอ้ยบาโบจักเม็ดบ่าวแจ๊บบาจักเม็ดนี่บ่าวแจ๊บก็ไม่หอด เศร้าคนบอกมาโบเศร้าเมดบ่ะพอแจ๊บได้ยินข่าวมี่อ่าการก่อสร้างปูนถล่มอยู่พระรามสองแต่ว่าเป็นตะยานอยู่บอว่าแจ๊บโอ้ตัวนั้นเป็นตะยานอยู่คุณเห็นเห็นข่าวนะกับเป็นตะยานอยู่มันอาจจะแม่นปูนอยู่บอว์เป็นเป็นม่นเป็นปูนนะบอโบมันแม่นเป็นเป็นเล็กเนี่ยเป็นเล็กเนาะโอ้พอแจ๊บตอนนี้เขาอยู่ที่ถนนราดพร้าวที่บ่อแจ๊บบ่อถนนราดพร้าวบอกเสจนนี่แม่นถนนราดราดพร้าวเนาะทั้งนี้บอว์าดพร้าวทั้งนี้ทั้งนี้ นี่นี่ยาาไปนี่เาไปน่นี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 ทางนี้บ่แมนแอันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบางกะปิีเบาแจ๊บเบาแจ๊บเห็นความอลังการบ่ที่สุดเลยที่สุดเลยของความอลังการเนาะถือว่าความคือสูงแท้บ่บ่ปกติเขาไปคือบริสูงแบบนี้บนสถานีเนาะเอาเดี๋ยวเบาจะเอายังซี่เขาขึ้นไปเมืองด้านบนกันจะอลังการกว่านี้บ่ไลงไปขเมืองอยากคู่กันบ่มันจะอลังการสัมระเอาไปไปไปขึ้นไปเไปนั่นบ่ ตามเบาแจ็ปขึ้นไปดึงเบลเล่ไปน้องเอง้ยน,นะเบงความอลังการของเมืองไทยเนาะพี่น้องเน,งน,น,นะาะสถานที่ที่นี่เขาบอกเคยมากกันจักเชื่อเดเบลแจ็เปเบงทางขึ้นนี่เอาแบบอินเตอร์เลยนะขึ้นอินเตอร์ขอแจับขอนอนุญาตได้ทุกคนเด้ออ่าคิดเบงขนาดทางยางขึ้นเนะนี่ยนึเป็นอะไรเดือนเบาแจ็ปเลยมีาทางให้เลือกหลายหรือเปล่าพวกวันไดเลือนก็มีอยากยางก็ได้เด้อยากออกกำลังกายก็ได้เด้ผู้ซึกบวา ทางเลือกนี่มีมากมายขนาดเั้นปะบอโโอ้โหดีใจเด้พี่น้องเลยนะได้เป็นสิ่งหนึ่งในการเผยแพร่อีกกบ่าดได้ฮะมาฟังนี่มาฟังนี่มาแจ๊บน,นี่ฟังนี่ด้านบนนี่ฟังนี่ฟังนี่เฮ้ยเทาขึ้นไปด้านบนอีกมอแจ๊บขึ้นไปบอกหัวสั้นที่สามมีหอดสามสั้นเรไฟฟ้ฝ่าหัวสามสั้นเราเป,ไปไเลือ่อนสุดยอดวะสุดยอดเลยตื่นตาตื่นใจเด้พี่น้องเลยคันว่าคนลาว่าน้อง อยากพานอา้องสาวหล่ามาเบ่งเดิบอจ๊บเป่น้องสาวดิอุ้ยน้องสาวหล่าอยากมากรุงเทพปนั่นอบอจ๊บตอนนี้กำลังทำ,ทำงานอย่างนักเลยทั้งพอทั้ง,งน้องสาวอยากมาเนี่ยเพราะว่าพืนอยากมากรุงเทพปนา้ไปก็อยากมาขนาดมองไปตรงนี้โอ้คือขนาดเข้าอยู่ตรงนี้แบบสูงเลยนะบอโบตรงนั้นแหงกระเทกเามองมาคือตกใจขนาดแค่มัน เวลาเขานาาั่งรถไฟฟ้าเขานั่งโบเห็นหนีในนอ,องางล <C le af> ่างเนาะเห็นหเห็นหเห็นนี่น,นีน่คือหลังคาเนี่เป็นสกายวอลที่เชื่อมต่อไปห่างนี่บเบาแจ๊บผมรู้สึกแบบวิวๆอ่ะยืนอยู่นี่ฮะผมรู้สึกวิวๆอะไรยืนนี่มันสูงโพดิยับมาพี่ยับมาพี่ <c ười> ยับมาตรงกลางพี่บบาแจ๊บมาหนีเบิ้งนี่เบิ้งนี่อ๋ออันนี้อยู่ <c ười> นนยู่คือภาพวาดเลยบอกว่าเบื้อบบบงนั้นนะเบิ้งงนั้นอ๋อเป็นอันนี้เป็นทางยกระดับขามแยกบอกตรงนี้ แม่แล้ยแม่เนี่ยทางยุโรปขามแยกไปภูเรพภูนไปตรงนี้กันนะสิไปไอเพื่อนยังเซรีไทยบอกเซรีไทยแม่มินบุรีเซรีไทยไปราชบินท่าไดนที่เบาแจ๊บมาแล้วมายังหน่ะไมเนี่ยมาแล้วมาแล้วบุ้งยังมาแล้วบุงก็เล่นคือรักเร็วนี่ฮะนะดุยดุยมาแล้วปังมาแล้วแม่บุ้งที่เบาแจ๊บมาแล้งเนี่ยมาแล้เนี่ยนกาใส่ตาเนี่ยคือขักได้เหมือนหนอ๋อตุ้ง โอ้มีล้อได้บบบมีล้อได้มีล้อได้ข้างนอกโอ้ผมมีคนขับเนี่ยผมมีคนขับเป็นบ่อตัวนี้นะสายนี่บอกผมมีคนขับนั่นบอแจ็ปเคยนั่งเลยบอเป็นบ่อเอ้าเขานั่งไปทั้งศูนย์ประก้านไวบอนั่นนะจากสำลวงมาพี่มาพี่พ่อบอกพ่อพี่บอเนี่ยถ้ามาหอดซีเอ็มตอนน่ะโอ้โอ้มาหอดนี่เนาะซายซีเอมาฝังนี้ไปฝังนี้ไปทางไปไปเพิ่งเพงเอาสิ่งที่บอแจ็ปเห็นนี่ยบอแจ็ปเห็นถึงเอียงแน่ความเจริญเลยกับความเก่งในการก่อสร้างบ คือความสามารถเนาะมีความหูมีความฉลาดเจ้าคิดบึงทำมายืนอยู่นี่บอกเลยว่าความมูอซื้น้อวิวขนาดเลยเพราะความสูงมาตัวอันนี้สันส้นสัน้นเขาขึ้นมาสันส้นสามโอ้สั้นสามตามอะไรเดินขึ้นมาเด้เบาแจ๊บพัดยังมีได้ผลยังขึง้อีกสั้นหนึ่งได้ขนาดน่ะมีสั้นหนึ่งเนาะปลาเป็นสี่ชั้นอ๋อตกโผล่อะไรนี่มุมนี้มันสูงสูงแหง้งเลยพี่น้องเลยสูงแห้งเลยบอกบาจะไปมาอะไหม่องกันเบาโบกับเบอแจ๊บเคยพาไปมาอะไรเบา่องเดี๋ยวมองนี่ที่ว่าสูงแห้งขนาดน่ะตื้นเตี้ยนีิล มันเสียวอะ่ะเพามซื้เสียวป้บโบเจ้าเห็นยังบ่อันนี้มันคือแตกต่างจากหลายๆที่แท้อีกยังลหละไอเซเว่นบ่เนี่ยแมนบ่เซเว่นโอ้อไส่บ่มูวเซเว่นประเทศไทยฝากถึงไผ่แน่ฝากถึงเด้อลุงเด้อเซเว่นประเทศไทยนอกจากมีลายแล้วยังจะมีความแตกต่างแต่ละลายที่นะพนเหตุแบบอันนี้เป็นแบบไปคู่แปลกตานะเป็นซีซันอีกต่างหากแบบการออกแบบดีไซน์นี่แห้งามอันนี้โดดเด่นนะบ่โดดโดดเด่นขนาดเลย เลยน oh. ้ำซ้ำเพิ่อตั้งป้ายใส่ขังเทิงได้เสยเลยคือว่าความแข็งแรงของพ่นหนึ่คือสิขนาดเลยนะโอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอดขนาดพี่เต้ยแทงนึงสกายบอกจะเบิ่งนี่เบาแจ๊บเบิ่งนี้เบิ่งนี้ยังอ่ะเฮียเบาแจ๊บเอ้ยนี่คือเส้นทางที่เชื่อมต่อเข้าไปยังลพบุฟีฝาสายสีเหลืองที่เบาแจ๊บมาอยู่ตรงกลางนี่นะมาอยู่ตรงกลางนี่นะเบาแจ๊บเลยบอกเบาแจ๊บบอกตรงเบาแจ๊บเสียวรู้สึกแต่ว่าเ้ยฟ้าเบาแจ๊บมาหนี้ยืนที่งทท้ายลูกเผาแจ๊บก่อนหันหน้าบมาหนี้ ครั้งนี้แสดงท่าดีใจนะ่าจะหนึ่งสองเียวเลยตรงนี้ดีใจได้แล้วลหก็แด้แต่มีความมีมีความรู้สึกกลัวความสูงมายืนตรงนี้แล้วจะรู้สึกความรู้สึกมันสิพผู้ได้เลยสัมผัสได้เลยว่าหนามันอยากสิดนหนึ่งผมันสูงเลยทุกคนนั้งบ่งนะโอ้ยนะสูงเลยขนาดมี้เป็นอีกชั้นทางอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาได้นี่ตรงนี้ได้เนาะยกระดับขึ้นมาป้าหลุดดิที่เห็นนี่ยเจริญป่ะจะคือ อยู่ใน,นดินแดนเทพยิยงใ่บ่าโบยิ่งใอีกแล้วแถมยิยงใอีกแล้วบบคอยจีถามจากควาจเจริญมาเนี่ยที่สุดของความจเจริญอยากได้ปะโอ้ยอย่าว่าจะอยากได้เลยนอนยังฝันเลยอยากได้นะอยากนี่แบบนี้นะอยากได้เฮ็ดจังไลยก็ปัจจุบันนอนกับสิวากันอีกแล้วนะสิว่าว่าเบียดว่าเสียดบ้านจะคล้องกูแมนกันแน่น,นอนแหละก็ต้องใช้เวลาในการที่จะ หาสิปีนี่ยยันไรดอกวะโบเนาะวาใช้เวลากะนะต้องว่าศึกษาเฮียนหู้สมมตินะศึกษาเฮียนหู้เลยกะฝึกจิตสำนึกของคนชาติมีความหมักความสามัคคีเลยกะการคอร์รัปชันต่างๆเนี่ยประเทศไทยเฮ็ดได้ไปนั่นกัมีโอกาสได้อยู่บางส่วนนะบาจ้าว่านะเนาะมาสนอแจ้ามาฟังนี่ก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยซิงี่ได้เห็นเนี่ยฟังนี่ก็มีรถได้บ่แจเจ้าแื่อึ้นส่วนแถ่เนี้ยบารเจ้าเบย อ่อนซ้อนเมืองไทยมายืนฝั่งนี้ไทยรูปไทยยืนฝั่งนี้เอาโซ่ความโซ่ทางดีใจเนี่ยยัน,บ,บ,นยบาดเจ็บเสียวเลยอ๋ออ่อนซ้อนเนาะอ่อนซ้อนจริง <c oughs> จริงแตเห็นจริงแต่สัมผัสต้องบาดเจ็บเนาะ <c oughs> นี่คือไทยแลนด์นี่คือประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนี่ยแทบสิบอะไรย่างนี่บจบมาเบิบบ่งอันนี้ก้อนบ่โป้ยังมาเบิ่งทางเลือกอันนี้หยักนี่นี่นี่ที่เคยเห็นบ่ดต้นมาถ่ายเลยเธอหนึ่งสึกว่านะบ่ดต้นมากเลยยังหัวคู่ อันนั้นลิฟต์ได้เหงนไหนอันนี้ทา่ามันได้เลื่อนจะเป็นอันนี้ทางคนยากอีกคือมัน้ายแท้ทางเลือกคือเพื่อนเห็น้ายแถอ๋อประเทศไทยเนาะอันนี้เพืเ่อ,ดดอกนก็เปิดไปตลอดเนี่ยเพราขื่นกับเพาเป็นหยังสินะแต่ว่าบางคนก็อยากไปย้ายพลังงานจริงๆเพมันก็เปิดไปตลอดเนี่ยอ๋อมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆลิฟต์นี่ใส่งานได้ได้ลิฟต์นี่บาดจ็บใส่ได้บอเ่เพื่อผู้ทุกพลภาพอย่างเดียวบ,บอกตรงนี้แม่บอก,กเพื่อคนชราเนี่ยพู้ทุกพลภาพนะฮะ เด็กสตีคนที่มีคานน้องพี่น้องเนาะก็ะือว่าพื้นเห็ ai, ดเผื่อใว่ที่เบาแจ๊บ oh. หลายหลายทางเลือกเด้เห็ดเผื่อใว่นี่คือลิฟต์นะอ๋อเดี๋ยวได้มีรูปพ่อบอกเนาะรูปสัญลักษณ์พื้นให้ชัดเจนนะอ๋อเห็นไหมแต่ว่าคน<ร>ทั่วไปบกากใช้ไ,ได้บ่หรือบ่ฮู้คือกันน,นะแต่ว่าต้องอยู่ที่จิตสมนึกแหละคนไทยเพิ่นก็เห็ดเผื่อไวให้สำหรับผู้พิการโอ้น้องๆเพราะว่าคนไทยอ่ะจิตสมนึกสูงอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นจิตสมนึกสูงเพิ่นส่วนหลายเพิ่นก็สิใช้ทางนั้นเนาะส่วนหลายแต่วัยรุ่นนนนกกกกก็็ออออาาาจจจะะะะใ้้้มััไไดดยยย่่งงขึเลล มาผีอีกมาผีอีกบอแจ๊บนี่ชุดนี่เลยบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจขนาดเลยเซียงทีนสูงขนาดเลยชุดนี่นี่มุมนี่เป็มมนมุมที่บอกเลยว่าโอ้โหสูงมากเลยไอสูงสูง,สงนี่ากะมาด้วยผลเลยบาอแจ๊บามาตัางแตออาทำร่องสม,มุติปาการผมน,นี้นี่ไหนแม่เราไปฝาสายสีเหลืองไปลาดผาเรืบอบาอแจอบ โอ้สายที่นี่มาใกล้ดิผมบอกเนาะตอนแรกบ่าวจ้าคิดว่าตอนบาโบพาไปขึ้นข้างนั่นเนาะแล้วพาโบาพาลงจากลงมองแด้บ่าวแ,แจ๊บปวจืดอลงสีแยมตรงถนนบางนาโอ้หากวันนังมาใกล้เลยนะอู้บุคิดว่ามันสิงยางหดพี่เนาะสายนี่นึกว่าคนละสายสายเดียวกันเนาะนี่เนาะโอ้โหแล้วมันทอ,อดสายไปทอดสายไอย้สายที่เลี้ยศทอดลาดพ้าทอดลาดพ้าบมหาแยกแมนแมนแมนบ่ทอดลาดแยกเนี่ยบ่ทอดหาแยกเนี่ยแต่ว่าทอดลาดพ้าเขายางไปอีกหน่อยนึง เชื่อมต่อกับเอมาทีเด no ี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลยไปว้ามีขาไปขากลับอีกโอ้งามงามงามพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยคือความสีวิไลความเจริญสีวิไลพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเอาคนไทยมันคือประเทศเพิ่นกำลังพัฒนาคือคนไทยนี่เพิ่นอาจจะอิงกับข้อมูลอย่างต่างๆก็แล้วแต่นอกอลไรก็อีกอย่างเพิ่นโบเป็นคนประเทศที่แบบเป็นคนบ่มักอวดเนาะคนไทยนี่แม่เลยกัมักกระตุ้นตัวเองตลอดเวลาในการสร้างสราพัฒนาประเทศเพิ่น แต่เวลาเพิ่อว่าเพิ่อยังเพิ่นสิบบอกได้ว่าประเทศเพิ่นเจริญเพิ่นสิบหมากว่าบอกหมักว่าเลยเนาะคนไทยเพิ่นสิบหมากว่าเลยเพราะว่าการว่าแบบนั้นเพิ่นแสดงถึงคนแบบอวดโอ่งขนงต้นนะนะเพิ่นเลยบอกหมักว่าทีนี้เฮาในฐานะที่เฮ้าเคยมีเฮาก็อยากว่าเนาะเฮาเห็นนลนะมันเกินเกินสิ่งที่เฮามีลายแห้งเฮากับขออนุญาตเพิ่อว่าเลยกันเพราะมันเป็นความเป็นจริงที่เฮาเห็นนะนะจะว่ายังสี่เนี่ยมีเอฟซีบางทางเป็นแค่เป็นห่วงจะเลี้ยงยนจะเมื่อบานบ่ได้โอ้ยโมต้องห่วงดอกพี่น้องเลยเพราะว่า คนเหล่าหลายคนเนียนี้กับผู้เลยละ่ะหลังจากพวกเขานําคลิปวิดีโอต่างๆเอาลงในแต่ละช่องของแต่ละคนทุกคนก็ได้เห็นความจริงทีแบบแท้จริงเดี๋ยวบอกพวกเขาไปยืนอยู่จริงจริงบวได้ว่าเอารูปหรือว่าเอไอยังตกแต่งทุกคนก็เริ่มหับผู้เลยนะว่าโอ้เขาไปขนาดนี้เลยเนาะอาจจะมีกลุ่มน,น้อยๆที่แบบหับความจริงบัได้อะบัอยากบัอยากชื่นชมคนอื่นเนาะนะแต่ก็อวดตัวเองมันก็กลายเป็นกลุ่มคนน,น้อยๆนะทุกคนอยอมหับจริงๆแล้วคนเหาเฮาหลายคนก็ยอมหับในความเป็นจริงทีว่าประเทศไทยมันจะเลื่อนอะไรได้บ,บ่าบย เอาตรงสิบมอแจบขอถามบอแจบอีกหนึ่งคำถามนะถา้าบ้านเฮาอยากได้แบบนี้ต้องเริ่มต้นจากไสก่อนเริ่มต้นจากจิตสำนึกของคนก่อนเนาะคือ,อเด็กน้อยก็ต้องหมั่นศึกษาหามเฮียนเนาะผู้ใหญ่เองก็ต้องอถ่ายทอดสิ่งที่ดีให้กับเด็กน้อยแล้วก็สร้างความสามัคคีสามัคคีภายในชาติให้มันเป็นปึกแผ่นเหมือนคนไทยเนาะและ้วก็ความป่งใสต่างต่างเนาะการคอนโรลปอนเทนชั่นจิตสำนึกแหละมันบล่ล่ะคือคนไทยเพิ่นยังสามารถเอาทรัพย์สินเอาภาษีข,ของประชาชนมาสร้างสิ่งเหล่านี้เนาะ แต่แน่นอนแหละในความเป็นจริงก็คือสิมาเฮดได้สันิโรบมันเป็นไปบ่ได้นอะก็กต้องยอมหับเพราะว่าในทรัพยากรหรือว่าทรัพยากรนุษย์บานเทามันก็นอาจสิยังบ่ได้พัฒนาขนาดนี้เนาะนะแต่มันต้องใช้ยเวลาทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้ใช้สานักล้นแต่เฮาต้องร่วมแรงกันจากตรงนี้ก่อนนะบ่โบถึงจะมีโอกาสได้แบบนี้นะเป็นความคิดจากบ,บาแจ็บเนาะบาแจ็บมาเบิ่งมุ่มนีนีน้อยบาจะบเห็นบ่เห็นบ่บ่เจ็บไปล่าผู้โดยสารเนี่เพิ่นออกมาจากรถไฟฟ้านะ แทบพื้นสีบริย่างเลยนะบอจับแมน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 อายบอจับเห็นสกายบอคนยางว่าฟังนันโอ้เชื่อมกันเลยเนาะนี่เนาะบอบอแมนบอเชื่อมบอนี่หรือว่าคนละเส้นเซนนี้มาเบิ่งฟังนี่เชื่อมตรงสันที่ที่สองเลยบอจับเชื่อมตรงสันที่สองทีฮาลงไปนะบอจับเห็นบอหนั่นจากฟังนันเนี่ยนี่จากฟังนี่เชื่อมไปจนฮอดพุ่แหละห่างเลยบอจับแล้วก็ไปตรงอ่าแยกลำสาลีโอ้นี่ ไกลเลยบ่โม่หดแยกลำซาลีที่ไกานะนี่เพราะว่าข้าวจะไปหดห่างเดืมอมโม่หนิเขาหูกายเลยนะเชื่อมจากเดืมอมโมไปหดแยกตรงนั้นแล้วโค้งไปลำซาลีอีกบ่แม่เราไปทา้งนี้มาวิ่งกันไหนเด้ดเท่ากับว่าเจ้าบุรียางลงดินเลยเนาะไปเป็นตังสองกิโลนี่เกือบสองกิโลนี่จังสี่แหละบางคนนะบางคนฝากถึงบางคนทีเพิน่นมาประเทศไทยบอ่อจระเล่นไงบอ่อจะาฝากถึงเพิ่นแหน้ก็ฝากแล้วพี่น้องเอ้ยพูใ้ใดที่ิงกับกล้าว่าอ๋อประเทศไทยบอ่อจระเล่นกะคือเราต้องหันมันแนมความเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้ออหันนมมมาางงคววเป็จริ่า ความจเจริญในความหมายของประเทศไทยก็คือประจักษ์ต่อสายตาของทุกคนจากภาพคลิปวิดีโอต่างๆของพวกเราทนี่น้ำมาเผยแร่ทุกคนเห็นเนาะนี่คือความจเจริญบริจเจริญเฉพาะวัตถุนะจิตใจเพิ่นก็เจริญนะก่อนจะเจริญนะม,มาได้ขนาดนี้เรื่องจิตใจสำนึกหรือว่าสภาพจิตใจของเพิ่นเนี่ยถือว่ามาก,ก่อนแล้วกว่าจะมาหอดจุดนี้นะเนาะกว่าเพิ่นที่พัฒนาตัวเองมาได้ขนาดนี้ถ้าจิตใจคนยังต่ําอยู่ยากที่จะ,จะเจริญได้แบบนี้น,นี่คือความจริงนะค oh. บ่าวแจบนี่สุดยอดอีกเนาะเรื่องแนวคิดในการเบาเนาะมันเพื่อบกรตุนจิตใจอยู่ชั้นใต้ดินก็บให้รถมุดดินเนาะอยู่ทึ่ง้าก็ว่าแม่งยังก็มันบงบงบงคือมาแล้วมาแล้วยังเอ้ยนะมาแล้วฟังนั่นนะครับเป็นรถบงคือผมมีคนขับเลยเบาใจบระบาเมืองไกลๆเบาใจบเห็นยังในรถนี่เห็นยังบ่โอ้เห็นได้หล่อแล้วก็เห็นลูกทรงกันคือได้บงบ่บ่โวใช่ปะกะว่าเบิ่งแม่งลูกทรงคือได้แต่ก็มันงามน่ะ มาพี่มาพีเบาแจมมาพี่ไปพี่ <hi> โอ้พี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 อ่อนซ้อ erm. นเนาะเบาแจมเนาะอ่อนซ้อนดีๆนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยสร้างไปน้องเอ้ยนะยางมะฮือมาเลยมูนี่เบาบวกกับเบาแจมกันที่ว่าขอการันตีได้นะใหท้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับชมเบาแจมมาเย็นตรงนี้จะได้ทารูปให้เอ้ามุมนี้เอาแบบโอ้โหแบบโอ้โหโอ้โหอลังการ เฮ้ยเจ้าแสดงท่าดีใจจักบาทหนึ่งเนีแบบตื่นเต้นอีหลีสุดๆเลยมีเต้นบอกเอาถ่าอะไรเนี่ยบอกโบเดี๋ยวยับยับออกไงไฟเสียวรีบบอกนีตรงนี้มันมันตรงนี้มันสิโต๊ะนะหนึ่งสองว้าวกลับฝากไปพิธีนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเอ๋ยเบาโบกเบาแจ็บกับภาพการเปิดความตื่นเต้นความตื่นตาของเมืองไทยจุดนี้นะครับเป็นตรงหน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิเนาะพี่น้องเนาะกระชือว่าเห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะและก็เห็นเสาที่สูงใหญ่เนี่ยอีก อีกรถไฟฟ้าสายหนึ่งที่มีรูปทรงแปลกตานะ่ฝยฝากไปเ,เป็นกำลังใจเออแรงใจกันแล้วการทันายทีมมักและชินชอบพิลล์ก็เลยเป็นกำลังใจให้พมก็ซ่องคนเนี่ยสนับสนุปของซ่องคนดโดยการบอกขถามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสมาชิกมือนี้สบายดีบอกจับสบายดีสวัสดีสวัสดีครับสบายดีทุกคน